นายวรวิทย์รัตนากร อายขอเรียนเชิญครับ ครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้วางพวงมาลา ครับสำหรับ
ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราชในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และคตเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราชนานาชาติ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และพระปรีชาสามารถอย่างล้ำเลิศทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันน้อยใหญ่หลายประการประโยชน์สุขต่อประชาชน และประเทศชาติให้แก่สถาบันพระมหากษัตริย์ในด้านความสุภาพธรรม ของประเทศตะวันตกมาปรับปรุงประเทศภาพทางการทูตกับต่างประเทศ และทรงบริหารอันดีกับทุกประเทศ เพื่อป้องกันมิให้ปราศาสตร์ ทรงคำนวณไว้ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ พุทธศักราช 2411 และดัดแปลงให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมและสถานการณ์นจึงมีมติให้วันที่ 18 ด้านการทหาร ทรงเห็นความสำคัญของแสนยา
สินธุ์นะครับ กำลังให้เกียรติถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรวมทั้งท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ